มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อมรัตน์โพสต์ เพื่อไทย แจ้งสื่อนัดประชุม 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล แต่ไม่แจ้งแกนนำพรรคก้าวไกล 1 สิงหาคม 2566 สำนักข่าวดังรายงานกรณีมีรายงานข่าวออกมาว่าพรรคเพื่อไทยจะนัดประชุม 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ในวันที่ 2 สิงหาคม 2566 เพื่อหาทางออกในการโหวตนายก ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 4 สิงหาคม 2566 ล่าสุดนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมานางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุลอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความถึงการประชุมหัวหน้า 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่จะมีการนัดหมายประชุมกันในวันพรุ่งนี้นะคะ โดยระบุข้อความว่าเพื่อไทยให้ข่าวกับสื่อว่านัดพูดคุยกับ 8 พรรคร่วมวันที่ 2 สิงหาคม แต่กลับไม่มีการติดต่อนัดหมายมายังแกนนำพรรคก้าวไกล ถ้าจะรวมหัวสมคบกันล้มล้างผลการเลือกตั้งพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านก็ควรที่จะพูดเป็นรูปธรรมกับพี่น้องประชาชนให้ชัดเจนว่ายังเหลืออะไรใน MOU ที่จะยอมทำบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ